ไอ้กูนึกว่าพวกมึงตายอ่ะเฮ้ยเอาเอา
เออ มึงดูกูได้อะไรมามึงดู
ปูปูเอ้ยเราได้ของดีมา
อะไรอ่ะ
มาดูดิ somebody
Someone someone ไฮบอดี้
เออไปไปถวายกันไปเฮียโคตรเฮียเลยไอ้ปูแม่งตายต่อหน้าต่อตากูเลยอะ
ก็ตายยังไงกูยังเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็มาดูในคลิปกูเว้ย
กูนั่งกูพวกกูเก็บของกันเว้ยแล้วเจอไอ้เพิร์ดไอ้เพิร์ดไม่ถ่ายเพิร์ดได้ไม่เจอแบบไอ้เหี้ยตัวสี่ขาสี่มิติอะ
สี่มันเป็นตัวมีหัวแล้วแบบตัวต่อกันอะ Human Centipede จริงๆไง
เออ ภูภูนึกภาพง่ายๆนะเว้ยมันมีตัวไอ้นั่นอะอะไรว่ามันเอาหัวมุดตูดกันเป็นแบบสามสี่คนอะแล้วเดินเดินสี่ขากันนะ
ตะขาบ
โคตรเหี้ยเลย
เออ
ทีนี้แบบพวกกูก็รีบวิ่งเลยนะรีบวิ่งออกมาปุ๊บแล้วกูเห็นสิ่งแรกที่กูเห็นคือไอ้เหี้ยวิญญาณไอ้กูอะดับไปเลย
ภูมึงวิ่งอยู่ใช่ไหมอันนี้มึงเปิดประตูอยู่ใช่ไหม
เออดูแกนอะไรอ่ะ
กระเป๋ากระเป๋ากูหายอ่ะกูมีสี่ช่องเหมือนเดิมอ่ะ
เอ้ากูมีห้าช่องไปไปเราเราเราไปล่าวิญญาณกันไป
เออ
เออเราสปีดแล้วเนี่ย
หุยหุยใช่ใช่ speed เราเราจะจบเกมนี้กันแล้วเราจะจะไม่ได้ไม่ต้องกลับมาเหี้ยเดี๋ยวหัวใจวาย <laughs> จบได้ดิมันมีหกห้องนี่กูว่านะกูว่าหกห้องนี่มันน่าจะเป็นหกห้องสุดท้ายแล้วเราเล่นไม่ให้จบเลยเลยเราเราเราว่าเรา
จบมันจบได้ด้วยเหรอวะ ไม่หาว่าไหม กลับว่า
speedrun อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
กูเป็น
เอ้ย
กูเป็นอมตะ
อะไรอะไร
เอ้ยโกเมนอามาไนขอโทษเด้ออามาไน <laughs> มองหลังดีๆนะพวกมึงมองหลังดีๆนะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้มึงถวายอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
หัว
พวกพวกมึงมากันแล้วมึงจำทางกลับกันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าว
ใครก็จำกัน
เฮ้ย
ศพมา
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> สี่สิบพันเหรอ
ยี่เราไปหมดเลยเอากูกูกูไปไหนกูลง
เอา เอาเอา เอากูเก็บกูเก็บวิญญาณไม่ได้เอ้า
บันไดมันเยอะจังวะไอ้
เหี้ยไอ้สัส
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
กู ว่าใคร
อุ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วใครวิ่งอยู่อะเฮ้ยไอ้ปิ้นนี่มึงปะถือไฟฉายอะเอ้ยถือตีนอะ
กูดิ
เอ้ยเฮียกูเจอไอ้ปิ้นมามาเดี๋ยวกูเก็บให้เดี๋ยวนะ ทำไมไม่เจออะไรเลยเว้ยเออดีแหละไม่ต้องเจอแหละ
เนาะ
<laughs> ไม่ต้องเจอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรมึงอย่าทำคนอื่นตกใจไปด้วยดิ อุ้ย เฮ้ยโกเมนอามาไนอีกแล้วปิ้น
อุ้ยเก้าเอ็ดเลยเหรอ
อ่ากูเก็บให้แล้วกูเก็บให้แล้วกูเก็บให้แล้ว
เออ ไม่มีของอ่ะ
โอ้ย
ปิ้นปิ้นเราต้องหาทางกลับแล้วนะ
โอ้ย โอ้ย
อ่า
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรเพื่อน
โอ้ยตัวอะไรไม่รู้ดำๆไล่กูโอ้ย
ไอ้ผู้
เรื่องดำๆที่กูไม่ชอบเลย
เฮ้ยดำดำไม่ชอบ
โอ้โหเฮ้ย
เอาปิดปิดปิด
ฟูฟู
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันมันปีนมันปีนบันไดได้มันปีนบันไดได้
มันตามกูไม่หยุดเลยเอ
ปีนได้ปีนได้มัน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 ้ปีนได้ปีนปีนมึงรอดปะ
ย
กูรอดกูรอด
กูก็รอดเหมือนกันกูก็รอดเหมือนกัน
กูลอยอ่ะ
ไม่หยุดเลยเออ
What the fuck What the fuck What the fuck What the fuck
กูเจอทาง
อุ้ยอุ้ยเอา เอากูตายแล้วกูตายกูเสียชีวิตแล้ว
เอา
กูโดนอะไรก็ไม่รู้กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครมันฆ่ากูเหี้ย
อันนี้ส่งอันนี้ส่งพวกเราอันนี้ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
ไอ้ยังเฟิร์นไอ้ยังเฟิร์น
เอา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 ตายห่าหมดเลย
ยี่มึงโดนไอ้นั่นอะไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเอ่อ Weeping Angel ไอ้เหี้ย
ฮะไอ้เหี้ยไม่รู้เลยว่ามันมา ปีนใครใครยังรอดนี่
พี่โจคือหันหลังให้มันจะแทงตูดไอ้ปิ้นต้องรอดอยู่กับไอ้ภูยังรอดอยู่
โอ้แล้วแล้วกู อ๋ออ๋อสวัสดีครับอ๋อถวายถวายพวกมึงถวายถวาย
ไม่มาเปิดลิฟต์ให้ เปิด
อีเหี้ยเอ้ยไอ้ปิ้นไอ้ปิ้นแม่งแม่งแบบว่าดวงแข็งเอาเรื่องเลยเว้ยไอ้ตัวใหญ่นั่นมันวิ่งสวนไอ้ปิ้นไปเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเคย
ให้มันทาง
เออไอ้ตัวใหญ่วิ่งสวนไอ้ปิ้นเลยแล้วมันปีนบันไดขึ้นมาฆ่า
เหี้ยเลย
เดี๋ยวอ๋อนี่นี่มาสอนวิธีนั้นนี่หว่า
กูเหี้ย
สอนวิธีสู้ว่ะถ้าเห็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองให้วิ่งหนีทันทีอย่าไปเชื่อมัน
อ่า อ่า
ยกเว้นของที่เก็บแล้วก็ sacrifice อย่าอย่าเข้าในลิฟต์เปิดห้องแล้วเข้าไปเพื่อเก็บของอย่ามองในสิ่งดำ
ฮะ อย่ามองในสิ่งดำ
อ๋อถ้าไม่มองในสิ่งดำมันจะไม่ตีมึงแล้วกูจ้องตั้งนานไอ้เหี้ยถ้าเจอถ้าเจอไม่มีหัวให้ยืนนิ่งๆเดี๋ยวอยู่เงียบๆถ้าอยู่คนเดียวมันจะ
ต้องต้องหันหน้าหนีใช่ไหม
target มึงแต่ถ้ามีมีเพื่อนอยู่ด้วยกัน แบบเลือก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 ห้อง
เอา
เหี้ยนั่นอยากตายไอ้เหี้ย
เอา bro bro what the fuck
เอ้า
เอา
หวังหวังว่าเป็นอย่างที่กูคิดไอ้ที่มันไอ้นั่นแบบใช้กับประตูไหนแล้วเปลี่ยนประตูนั้นเป็นประตูทางออก
เอ้า
อ๋อเข้าใจแล้วแล้วแล้วทำไมกูอยู่ในห้องนี้กับสองคนนี้
โอ้พวกมึงไม่ยอมเดินออกลิฟต์สั่งของกัน
เอ้าเมื่อกี้กูเพิ่งเดินเข้าไปแล้วมันมีให้กดอะไรก็ไม่รู้แล้วกูก็เข้ามาเฉยเลยเอาเอาทำไง
ติดกันสองคนเลยปินเราเราเราต้องเราต้องฟาร์มครบโควต้าปินไม่งั้นเราเราจะตายห่ากันหมด
ภูทำไงดีภู
โอเค
ทำใจ
เรา
อ่าเอออุ้ย เอา โกเมนอามาไนประตู exit นี่คืออะไรเนี่ยก็คือเปิดกดแล้วออกเลยเหรอ
ก็ออกมาเลยออกออกห้องมาเลย
ออกเลย มันเป็นแบบมันมันจะได้ไม่เดินกลับที่เดิมอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ ปิ้น
โอ้ยใครใครเดินข้างหน้าช้าๆเมื่อกี้
ไม่รู้พูด
เฮ้ยมีเสียงปิ้นมีเสียง มีเสียงปิ้น
ว่า
เสียงมันเหี่ยว What the fuck bro เสียงอะไรวะ พวกกูโดนแล้วเหรอ
เออมึงโดนละ
พวกกูโดนแล้วเหรอ เฮ้ย
ไม่มีศพอยู่
ไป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  เฮ้ย ขนลุกขนลุกเรื่อยๆว่ะยิ่งเดินยิ่งขนลุกไม่เจอศพเลยอ่ะเฮ้ยเจอแล้ว
อย่างอะไรอ่ะ
ปิ้นไม่ใช่ปิ้นไม่ใช่ปิ้นไม่ใช่ศพปิ้นมันคือตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เอาไงปิ้น ทำไมมันมีซาว
ไอ้เฮีย
ทำไมมันมีซาวเต็มไปหมดเลยวะ
กูก็ยืนนิ่งๆแล้วนะ
เอาเพื่อนกูตาย
อะไรอะ
บอกตัวหัวบอดให้มันกูยืนนิ่งๆกูก็ยืนนิ่งๆแล้วกูก็ยังโดนแม่งจับ
ไอ้ปิ้นมันจะออกเลยเหรอ เอาเหี้ย
กูเวนเดอร์เอามัน
เอากูออกด้วยกูออกด้วย
ของตันแล้วอ่ะ
ของตันแล้วเหรอภูกลับมาดิ
นี่กูยืนอยู่เนี่ย
อ๋อมาแล้วกูมีแค่ของชิ้นเดียว
กูก็มีแค่สองทีเดียวแม่ง drop แม่งเจอศพหลายศพแต่แม่งไอ้เหี้ยแม่งไม่ drop
เอาทิ้ง
แต่โควต้าน้อยเหรอไม่คุ้มนะแต่กูไปอีกรอบอ่ะเนี่ย
เอ้ยเราอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปอีกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวกูทิ้งก่อนกูทิ้งก่อนเดี๋ยวกูจะลงไปอีกรอบ ปิ้น the fuck bro
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาได้ไงอะเฮ้ย
ปิ้นมันออกมาได้ปิ้น
เฮ้ย
โอ้มันออกมาเลยไอ้เชี่ยไม่ออกมาตบหัวกูไอ้เชี่ย
เมื่อกี้เว้ยเมื่อกี้เว้ยคือเราเข้าประตูอ่ะกูเห็นไอ้ตัวใหญ่มันเดินตามหลังเว้ยแล้วสักพักหนึ่งมันก็หายเข้าไปในประตูเว้ยแล้วมันก็ออกไปหาพวกมึงเหรอเนี่ย
ออกไปหายผู้
ไอ้เชี่ยมันออกมาไม่ออกมาตีหัวกู
ปิ้น
ไอ้คนเหี้ยเลยกูก็แบบกำลังจะเดินตามไปแล้วไอ้เหี้ยมาจากไหนไม่รู้เว้ย
อุ้ย
หันไปเจอ
งั้น งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเรากลับไปเท่ากับว่าเราเจอมันอะดิ
ใช่เราโดนตบหัว
ทำไงดีปิ้น
ข้ามข้ามวันต้องใช้เวลาสี่วิอ่ะพวกมึงต้องมีคนหนึ่งรอดและคนหนึ่งกดข้ามวันนะ
ไอ้เหี้ยไม่ออก
แล้วนั่นเฮียอะไรนั้น
ศพ
ศพ
ศพเจเนเรต
ทำไมเพื่อนทำไมเพื่อนเหรอวะ
ไอ้มันวิปปิ้งโจ้วิปปิ้งโจ้ถ้าไม่จ้องมันจะลอยตาม จ้องมันจะลอยตาม
ปิ้นข้างหลังวิ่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 ง
เฮ้ยเฮ้ย ลงลงลงไปเลยลงไปเลย
วิ่งวิ่งวิ่งมันเป็นมันมีตัวตัวมุดตูดอะ เปิดประตูเปิดประตูปิ้นเปิดประตู
ว่าวิปปิ้งโจ้เมื่อกี้วิ่งมาโคตรไวเลยเฮียหัน
ห้ามหันหลังหรืออะไรนะ
ศพกู หันหลังหันหลังจ้องหันหลังจ้องถ้ามันมา
เอาเขียวโคตรมืดเลย
จ้องไว้จ้อง
โคตรมืดเลยโคตรมืดเลยเอาไปไปเอาไม่น่ามีอะไรนะปิ้น
จ้อง
ไอ้เหี้ยตันตัน
ปิ้นปิ้นปิ้นกลับมากลับมากลับมาปิ้น ปิ้นปิ้นไปไหน
ทางมันไม่มีทางฟุกตรงนั้นอะ
กูเห็นบันไดอยู่อะเอ้าปิ้นไปไหนอะทิ้งกูแล้วเหรอ
กู กูกำลังหาทางกลับฟุก
คือทำไมบางครั้งเรากด
กูเจอละ
E แล้วเปิดประตู ปิ้นทำไม
อย่าจ้องอย่าจ้องกิ๊บกิ๊บอย่าจ้องอย่าจ้องอย่าจ้องเฮียนั่นอย่าจ้องเฮียนั่น
ไอ้เหี้ยเลือดใครวะ
แต่กูมั้งให้กูเดา โอ้ยกิ๊บมึงจ้องอ่ะกิ๊บ กิ๊บ ตามกูมึงอย่างไวเลยกิ๊บ
อ้าวสัตว์ You fail to escape เอ่อสวัสดีครับ
เรียบร้อย เออไม่รอดสักราย
คนพองอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ปิ้นเจอตัวเดียวอ่ะไอ้ปิ้นปิ้นเจอสองกูเจอหนึ่ง <laughs> ไม่เอากูไปเป็นพวก
ไอ้กูบัก
ใครอยู่ในนั้นนะ ใครอยู่ในนั้น
กูบักไอ้ กูบักช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
เอาปิ้น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยปิ้นไอ้เหี้ยปิ้น
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปิ้นอยู่ในกำแพงหรืออยู่ในลิฟต์
อยู่ในกำแพง
เอา drop ของได้ไหม
กดเปิดลิฟต์ไม่ได้
เอาเอากูบักเอา
ดอกไปแล้ว ดอก แล้วดอกไปแล้ว
ใครตายอ่ะ
อ้าวอ้าวเขามาส่งใครอ่ะ
เอาเอา เอา
ใครอ่ะ
เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้นอะเอาเอาอยู่ๆกู
เอ้า
ไอ้ปิ๊กตาย
ตายอะ กูตาย